受けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ ออโต้ยี่สิบเจ็ดประกายแสง NuTTy ฮะโอ้โหเราอยู่ใน ไอ ดี ของคุณออโต้นะครับ ออโต้ยี่สิบเจ็ดที่ทุกคนรู้จักกันดีในนามของชายผู้มีพลังมากที่สุดในเซิร์ฟ SEA ครับผมเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบมาตรงนี้ตึงๆฮะ ผมจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้พลังทุกคนจะเห็นอยู่ที่สองร้อยสิบแปดล้านใช่ไหมฮะแต่ว่าครับในอันดับครับสองร้อยยี่สิบเอ็ดล้านครับผมโอ้โหนี่นะมันจะมีการเปลี่ยนแผ่น ทักษะให้อัพพลังได้ขั้นสูงสุดนะครับแต่ว่าของที่ใช้จริงก็จะเป็นสองร้อยสิบแปดล้านนะครับผม แค่ แค่สองร้อยล้านนี่ก็เยอะแล้วนะฮะแต่ว่าสองร้อยยี่สิบเอ็ดล้านนี่คือแบบโอ้โหไปไกลจัดๆจริงๆนะตรงนี้ฮะ ก่อนจะไปดูตัวละครนะผมบอกเลยฮะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก่อนด้วยนะ <laughs> โอเค ก่อนจะไปดูตัวละครนะฮะกลยุทธ์นะตรงนี้ฮะ นี่ฮะฮีโร่ครับ ผมอยากให้โฟกัสตรง speed ฮะโอ้โหรองเท้านี่รองเท้าห้าดาวสามอันนะฮะ แล้ว สี่ดาวอันหนึ่งคือจะขึ้นห้าดาวได้อยู่แล้วฮะถ้าขึ้นห้าดาวนี้บวกบวกความไวเข้าไปอีกนะฮะนี่ฮะอัพดาวถ้าเกิดกดเพิ่มตรงนี้ยังขาด สีม่วงอยู่นะครับผม นี่คือแบบว่า สุดของที่สุดแล้วฮะถ้าเกิดเป็นห้าดาวหมดจะเพิ่มความเร็ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ฮะ การ์ด buff อื่นก็ดูไปคร่าวๆนะฮะนี่ฮะไล่ ulti นี่ก็สามดาวสี่ดาวฮะ ก็ส่วนใหญ่เป็นสามดาวนะฮะเน้น speed ไว้ก่อนนะฮะเนี่ยไหนขึ้นสี่ดาวได้ก็ขึ้นสี่นะฮะนี่คือเหตุผลที่พลังนั้นเยอะมากๆนะครับผมสำหรับ ไอ ดี ของคุณออโต้นะครับผมเอาล่ะเราไปดูตัวละครกันดีกว่าครับว่าตอนนี้เขาจัดทีมยังไงแล้วใส่อะไรบ้างครับจัดทีมตัวละครก็จะเป็นราชาทะเลลึกเมลซากาดฟินิกแมนอัศวินจักรกลแทงท็อปมาสเตอร์แฟลชประกายแสงได้คอ อัศวินจักรกลเลเวลสิบนั่นเองนะครับสองร้อยสิบแปดล้านสองร้อยสิบแปดล้านนะครับไปดูตัวแรกของเราฮะแทงท็อปมาสเตอร์ห้าดาวห้าดาวม่วงแพ้สี่พิเศษขั้นสองนั่นเองนะครับผมก็ เลเวลตันแล้วครับเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบนี่คือเลเวลตันนะครับผมและเป็นหัวหน้าทีมด้วยนะครับ skill limit ที่ยี่สิบสี่และเลเวล skill ไปที่หนึ่งร้อยสามสิบคือเต็มครับโอ้โหมีคำว่าเต็มขึ้นมานะฮะตรงนี้ฮะปลดขีดไปที่ห้าดาวปลุกตื่นห้าดาวม่วงครับประวัติปลดหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนและแผ่นทักษะครับ ที่ทุกคนอยากรู้กันนะฮะ ต้านคีเลเวลแปดหัวใจเลเวลแปดแทงทะลุเลเวลแปดแทงทะลุเลเวลแปดอีกสองอันแล้วก็หัวใจเลเวลแปดอีกหนึ่งอันนะครับ เลือดอยู่ที่ยี่สิบเก้าล้านนะฮะยี่สิบเก้าล้านโจมตีอยู่ที่ล้านเจ็ดนะครับผมพลังอยู่ที่สี่สิบเอ็ดล้านนะครับสำหรับแทงท็อปมาสเตอร์ตัวนี้ฮะไปดูการ์ดกันฮะ เข็มขัดแทงท็อปสี่ดาวนะครับตาระดับ S เต็มนะครับแล้วก็อุปกรณ์ครับไปดาวม่วงเต็มเต็มตึงๆนะตรงนี้ฮะ โอ้โห นี่ฮะ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์หมดนะครับ แล้วตรงนี้ครับ ลด damage จากลานประลอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห buff โคตรดีฮะนี้ แล้วก็นี่อัตรารักษานะครับ แล้วก็กระหน่ำความเร็วสูง แล้วก็ เอช พี หกเปอร์เซ็นต์ นะ และกางเกงอันนี้ไม่มีกระพริบนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นอัตราสะท้อน damage บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห buff ขนาดนี้ สุดยอดขนาดนี้ไปดูการ์ด buff บ้างฮะ เป็นโบนัส เอช พี สามแถว พลัง เอช พี และลดป้องกันนะครับ แล้วก็การ์ด buff ต่อสู้จะเป็นอัตรา critical สองแถวผลต้านทานลดป้องกันและผลต้านทานอีกอันหนึ่งฮะ การ์ด buff ระดับ S ครับ เพิ่มกระหน่ำ critical ใส่เป้าหมายหลักครับ และ เอช พี สองแถวอัตรา damage และเพิ่ม damage โบนัสนั่นเองครับ tank top ตัวนี้ สี่สิบเอ็ด ล้านครับ ตัวต่อไปครับ ราชาทะเลลึก หก ดาว ห้า ดาวม่วง สามสิบเก้า ล้าน damage แพ้สี่พิเศษขั้นสามนะครับผม โจมตีอยู่ที่ สี่ล้านสอง เอช พี สิบสาม ล้านนะครับ อัตราคลิก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห นี่เลยฮะ เลเวลสามร้อยสามสิบ แน่นอนฮะ แล้วก็เลเวล skill ฮะ สำคัญมากเลยนะครับ ที่ผมบอกให้ต้องซื้อทุกรอบนะครับ ซื้อไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะฮะ ปลดขีด หก ดาวครับ ปลุกตื่น ห้า ดาวม่วง ประวัติปลดหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนและทักษะครับ แทงทะลุเลเวลเจ็ดแล้วนี่เลยฮะ โอ้โห คมดาบเลเวลเก้าครับผม แม่สุดจัดๆจริงๆฮะ แผ่นทรหดเลเวลแปดครับ แล้วหัวใจเลเวลแปด ต้านคีเลเวลแปด แล้วก็คมดาบเลเวลแปดอีกอันหนึ่งฮะ โอ้ ราชาทะเลลึกตรงนี้ฮะ แล้วก็ ชุดคุมทะเลลึกไปที่ ห้า ดาวเลยครับ ตาระดับอสูรก็เต็มนะฮะ และนี่ก็ หก ดาวม่วงเช่นกันฮะ เป็นโจมตีอัตรา critical นะฮะ แล้วก็มีเสริมโจมตีรายเดี่ยวเพิ่ม damage หกเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูเคลื่อนไหวนะครับผม และตรงนี้เป็นโจมตีบวก หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นำความเร็วสูง แล้วก็ตรงนี้ฮะลด damage ทีม โอ้โห เมื่อตัวละครตรงข้ามศูนย์ damage ศูนย์กลางฮะ โอ้เพิ่ม damage ทีมอีกฮะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห การ์ด buff มันจะอะไรขนาดนั้นฮะ อัตราดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ฮะ โอ้โห ฟุ้งฟริ้งกระพริบกระชิงมาตรงนี้เลยฮะ แล้วการ์ด buff ครับ โบนัสต่อสู้ สาม แถว พลังโจมตี หนึ่ง แถว เอช พี หนึ่ง แถว การ์ด buff ต่อสู้อัตรา critical สอง แถว โจมตีผลแม่นยำและพลังโจมตีฮะ การ์ดขั้นอสูรฮะ อัตรา critical เพิ่ม damage critical หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เป้าหมายหลักและเพิ่ม damage โบนัสอีก สาม แถวฮะ พลังโจมตี หนึ่ง แถวนั่นเองฮะ สำหรับราชาทะเลลึกตรงนี้ตึงๆฮะ โอ้โห แล้วอย่าบอกนะฮะว่าเป็นหัวหน้าทีมทุกตัวด้วยฮะ โอ้โห ทีมหลักเป็นหัวหน้าทีมทุกตัวด้วยฮะ ไม่ธรรมดานะครับ เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบ ทุกอันนี่คือแบบในฝันเลยฮะ แล้วนี่ฮะ มาถึงอัศวินจักรกลฮะ สามสิบแปด ล้าน แพ้สี่พิเศษขั้นสาม แล้วก็ เอช พี ไปอยู่ที่ ยี่สิบหก ล้าน โจมตีอยู่ที่ล้านแปดนะครับผม โอ้โหอัศวินจักรกลฮะ เลเวลเต็มฮะเลเวล skill ก็เต็มอีกฮะแล้วก็ปลดขีดหกดาวปลุกตื่นห้าดาวม่วงฮะประวัติปลดหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนฮะทักษะครับใส่ไปเลยครับแทงทะลุเลเวลเจ็ด สองอันแล้วก็แผ่นต่อต้านหนึ่งอันฮะเลเวลแปดต้านคีเลเวลเจ็ด สองอันแล้วก็แทงทะลุเลเวลเจ็ด โอ้โห มันจะสุดไปไหนครับเนี่ยตรงนี้ฮะการ์ด buff ครับไปครับหน้ากากอัศวินห้าดาวครับตาระดับ S เต็มฮะแล้วอุปกรณ์ใส่เป็นเซตนินจานะครับเพื่อเพิ่มความเร็วฮะเพิ่ม speed ตัวเอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีและ เอช พี ของตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ เป็นหกดาวม่วงหมดด้วยนะฮะเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์นะ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ และ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ ฮะตรงนี้เป็นอัตรารักษานะครับแล้วก็มีลด damage speed ต่ำด้วยนะฮะแล้วก็โจมตีรายเดียวเพิ่ม damage หกเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้ไม่มีอะไรฮะไม่ได้กระพริบกระพริบแค่สองชิ้นเท่านั้นการ์ด buff ครับการ์ด buff ฮีโร่เพิ่ม เอช พี ครับ H โบนัส เอช พี สองแถวพลัง เอช พี สองแถวและพลังโจมตีหนึ่งแถวครับแล้วก็ตาของเทคนิคครับการ์ดของเทคนิคผลต้านทานพลัง เอช พี พลังป้องกันผลต้านทานและอัตราต้านทานครับผม ตรงนี้การ์ด buff ระดับ S ก็เป็น เอช พี พลังโจมตีและลด damage โบนัสอัตรา damage อีกสองแถวนั่นเองครับสำหรับอัศวินจักรกล นะจุดจุดนี้ผมจะบอกว่ากรอบนี่เขาเลเวลตันหมดแล้วนะครับ กรอบลุงบวกสี่นะฮะต่อไปครับเมลสกาสามสิบหกล้านนี่ไล่มาเลยนะฮะ สี่สิบเอ็ดล้านสามสิบเก้าล้านสามสิบแปดล้านสามสิบหกล้านสำหรับเมลซากานะเลเวล passive พิเศษขั้นสองฮะอ่ะตรงนี้ครับเลือดอยู่ที่ยี่สิบห้าล้านอัตรา critical แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฮะพลังโจมตีหนึ่งล้านเจ็ดฮะ โอ้โหสุดยอดฮะตรงนี้ฮะแล้วทะลวงไปที่หนึ่งร้อยสามสิบเหมือนเดิมครับเลเวล skill เต็มนะครับแล้วก็ปลดขีดห้าดาวปลุกตื่นห้าดาวม่วงครับประวัติปลดหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนและแผ่นทักษะมาตรงนี้ตึงๆอยู่แล้วฮะ หัวใจเลเวลแปดต้านคีเลเวลเจ็ดคมดาบเลเวลแปดแทงทะลุเลเวลเจ็ดอีกสองอันแล้วต้านคีเลเวลเจ็ดอีกหนึ่งอันครับโอ้โหแล้วไปดูสวมสวมใส่อุปกรณ์การ์ดพิเศษเป็นแก่นพลังชีวิตอันนี้สี่ดาวนะครับไม่ได้จัดห้าดาวนะครับแล้วก็ตาระดับมังกรเต็มกันไปครับอุปกรณ์เป็นเสื้อเกราะพลังไฟครับเป็นเป็นพลังไฟครับเซตพลังไฟก็จะได้ damage ตนเองที่ได้รับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม speed ให้ตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โห เป็น เอช พี อัตรา critical นะฮะอันนี้แล้วก็มี damage จากลานประลองอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะลด damage ลานประลองฮะลด damage ลานประลอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วตรงนี้ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ ครับโจมตีหมู่เพิ่ม damage หกเปอร์เซ็นต์ นะแล้วไปตรงนี้ เอช พี damage คีบวกสามสิบฮะแล้วก็ไปโจมตีหมู่บวก damage อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหมันจะ damage หมู่เยอะไปไหนฮะตรงนี้ฮะแต่อันนี้เป็นโจมตี damage เดียวนะครับเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับต่อไปครับการ์ด buff ครับการ์ด buff ปีศาจฮะ เอช พี โบนัสสามแถวฮะแล้วก็ เอช พี หนึ่งแถวแล้วก็พลังโจมตีฮะการ์ด buff พลังฮะตา critical สามแถวพลังป้องกันอีกสองแถวฮะ โอ้โหแล้วนี่ฮะตาระดับมังกรเพิ่มกระหน่ำ critical ใส่เป้าหมายหลักแล้วอัตรา damage สองแถวอัตราลด damage อีกสองแถวนั่นเองฮะโอ้ผมอยากดูอัตราคลิกใหม่อีกทีหนึ่งนะ อัตราคลิกแปดสิบสี่ใช่ไหมแล้ว cri damage damage cri สองร้อยสอง จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ อู้ไม่ธรรมดาครับ โอ้ตรงนี้ฮะตึงๆนะสำหรับเมลซากาต่อไปครับฟินิกแมนนะ passive พิเศษขั้นสองแล้วอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านนะพลังครับ เอช พี อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านพลังโจมตีล้านสี่ครับ แล้วก็ อัตรา critical แค่ สิบแปด ครับ อันนี้ไม่เน้นอัตรา critical นะครับผมเอาละครับเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเหมือนเดิมครับโอ้โหเลเวล skill ก็ตันฮะ ปลดขีดห้าดาวปลุกตื่นห้าดาวม่วงครับประวัติปลดหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนอีกเช่นเคยแล้วไปดูแผ่นทักษะครับ แผ่นโอลามานครับแผ่นนี้ต้าน ulti ครับเลเวลเจ็ด สองอันแทงทะลุเลเวลเจ็ด หนึ่ง หนึ่งอัน และอีกแทงทะลุเลเวลเจ็ดอีกสองอันฮะต้านคีเลเวลเจ็ดอีกหนึ่งอันนะโอ้โหพลังจะไม่เยอะได้ยังไงฮะต้านคีกับแผ่นแทงทะลุนี่คือทำให้พลังนี่เยอะสุดๆนะครับผม ขนนกไฟฟินิกซ์อันนี้สี่ดาวนะครับตาระดับอสูรก็อัพเต็มกันไปแล้วก็อันนี้เป็นเซตไซบอกนะครับเพิ่มพลังโจมตีและ เอช พี ตัวเอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์หมดนะครับดาวก็ตามนี้เลยฮะมีสองดาวสามดาวคลากันไปแล้วที่กระพริบครับคือลด damage ทีม สิบเปอร์เซ็นต์ และโจมตีหมู่เพิ่ม damage สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ค่อยอะไรฮะ ก็ต่อไปครับการ์ด buff ปีศาจฮะ พลัง เอช พี โบนัส เอช พี สามแถวฮะแล้วลดป้องกันนะครับผมแล้วต่อไปการ์ด buff ฝั่งพลังฮะ เอช พี สองแถวอัตราต้านทานผลต้านทานลดป้องกันนะโอ้โหแล้วตรงนี้การ์ด buff อสูรอัตรา damage สองแถวพลัง เอช พี ลด damage โบนัสและลดป้องกันนั่นเองครับสำหรับฟินิกแมนตัวนี้และตัวสุดท้ายฮะความเร็วสูงสุดในเซิร์ฟฮะ แฟลชประกายแสงยี่สิบเก้าล้าน passive พิเศษขั้นสองและความเร็วอยู่ที่หนึ่งห้าสามหนึ่งครับเลขที่ออกหนึ่งห้าสามหนึ่งครับโอ้โหจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ฮะนี่เลยฮะแทงทะลวงฮะทะลวงฮะจะบอกแทงทะลุนะทะลวงเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบครับ skill ก็โอ้โหเลเวลเต็มนะฮะ limit ยี่สิบสี่ฮะ ตรงนี้ปลดขีดไปที่ห้าดาวปลุกตื่นห้าดาวม่วงประวัติปลดหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนแล้วแผ่นทักษะเป็นแทงทะลุเลเวลเจ็ด สองอันโอลามานเจ็ดแล้วก็โอลามานเจ็ดอีกหนึ่งอันแล้วก็แผ่นทรหดเลเวลเจ็ด หนึ่งอันและก็ คมไม่ใช่คมดาบแทงทะลุเลเวลเจ็ดอีกหนึ่งอันนั่นเองฮะโอ้โหโจมตีอยู่ที่สองล้านสี่นะครับ เอช พี อยู่ที่สิบล้านนะอัตรา critical เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ที่สำคัญคือความเร็วฮะหนึ่งห้าสามหนึ่งครับผม มาดูการ์ด buff ครับสำหรับการ์ดพิเศษ item เฉพาะแค่สามดาวนะครับผมไม่ใช่ตัวทำ damage อะไรฮะ ก็เลยไม่ได้จัดอาวุธ จัดหนักจัดเต็มขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ครับเป็นแน่นอนครับเซตพลังพลังไฟครับจะเพิ่ม speed ตนเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองฮะแล้วตรงนี้ฮะก็เป็นหกดาวหมดนะครับแล้วก็สามดาวม่วงเกือบหมดยกเว้นกางเกงนะครับเป็นสองดาวม่วงโจมตีความเร็วแน่นอนครับแล้วก็มีลด damage ลานประลอง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและที่สำคัญครับนี่เลยฮะ รองเท้าครับ speed บวกสิบฮะ เอช พี ความเร็วด้วยฮะ speed บวกสิบนะฮะเป็น เอช พี ด้วยนะ โจมตีความเร็วฮะอันนี้แล้วก็โจมตีความเร็วอันนี้ damage หมู่ครับโจมตีหมู่เพิ่ม damage สามเปอร์เซ็นต์ฮะการ์ด buff ครับแน่นอนครับ buff speed และโบนัส speed สามแถวพลังโจมตีหนึ่งแถว เอช พี หนึ่งแถวครับการ์ด buff อาวุธครับอัตรา critical ไปเลยครับสามแถวพลังป้องกันพลังโจมตี แล้วก็การ์ด buff ระดับ S ก็เพิ่มกระหน่ำ critical ใส่เป้าหมายละ หกสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage โบนัสอัตราลด damage แล้วก็ลด damage โบนัสและอัตราลด damage อีกหนึ่งแถวนั่นเองครับสำหรับแฟลชประกายแสงตัวนี้ฮะตึงๆฮะโอ้โหแล้วดาวดาวแบบอย่างสวยงามฮะตรงนี้ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งไม่แพ้กันครับ คือศูนย์การฝึกครับนี่ฮะเลเวลอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมตรงนี้เลเวล ยี่สิบสี่ คือเลเวลตันแล้วครับ เพิ่ม speed อาวุธ เจ็ดสิบสอง ก็ ยี่สิบสี่ หมดแล้วนะครับผม ยี่สิบสี่ หมดแล้วนี่ก็ตันกันไปนะครับผม ส่วนลานประลองก็ที่รู้ๆกันฮะว่าความแรงมันเป็นยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าอยากดูการลานประลองของออโต้ผมทำคลิปไว้มากมายก่ายกองมากๆครับไปดูย้อนหลังกันได้นะครับสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ